ที่ดินสิบเอ็ดไร์นะครับราคาไร้ละซ้มแซ่บนะครับราคาครับจะาข้องนะครับอยู่ในเขตเทศบาลตำบลสกระโจมอำเภอโดยจิตดีจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับมีเพื่อนบ้านทำโคกน่องนานนะครับที่ดินติดถนนคอนเกรตหกเสาไฟฟ้านะครับที่ดินมีบ่อ้นานะครับ บอ่เอเสม็ดและบอ่อน้ำหนึ่งโลกนะครับอย่างละหนึ่งโลกนักฟางหกเสาไฟฟ้านะครับนักวา้างหกเสาไฟฟ้านะครับติดกรนไกรนะครับหกเสาไฟฟ้านะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับย้ำว่ามีเพื่อนบ้านนะครับลมเย็นนะครับเพื่อนบ้านนะครับมีรับค้างนะครับใบชะโนดขุดแดงนะครับสิบเบ็ดไล่ครับไล่ละซ่ามแซนบาทนะครับราคาเจ้าข้องนะครับทีมงานข้องพ่มประดิษฐ์ิิพม์นะครับค่ายในราคาเจ้าข้องเท่านั้นนะครับ เนี่ยมาที่ดินนะครับที่ดินลบสี่เหลี่ยมแปะเลยนะครับที่ดินลบสี่เหลี่ยมแป๊ะเลยนะครับตามจากถนนประมาณเมตรห้าสิบนะครับถนนคอนกรีนกตนะครับตามฟาถนนคอนกรีกตประมาณเมตรห้าสิบนะครับโอเคนะครับ